สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ฮักจุผู้จุกคนครับ วันนี้ผมปาพ่อแม่พี่น้องมาดูแปลงนาของลูก้า ที่ผมได้มาปลูกข้าวเฮอมาปักดำเฮอนะครับ ก็เป็นข้าวกอของหกแบบต้นสูงนะครับ ผมมาปลูกเฮอลูก้าเมื่อวันที่ สามมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกที่ผ่านมานะครับณวันนี้ ต้นข้าวอายุได้ สิบหกวันนะครับพอหน้าตาครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ครับ อายุได้สิบหกวันนะครับในตาเป็นจีอีนะครับ ตัวครับงามๆเลยนะครับผมพี่น้องครับ ต้นกาเขาเออต้นข้าวงามๆนะครับ อายุได้สิบหกวันนะครับ เป็นข้าวกอของหกแบบต้นสูงครับ ผมก็เพาะเมล็ดเฮือแล้วก็มาปลูกเฮือลูก้านะครับ ซึ่งก็ชื่อลูก้านะครับ เป็นของปอวิ่งแม่กัญญาบ้านปาซักตำบลถุงกล้วยอำเภอเออบ้านปาซักตำบลปาซักอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับนี่ครับ พอวิ่งแม่กัญญาจะปลูกทุกปีครับ จะปลูก วันที่สาม มิถุนายนทุกปีแล้วครับผมก็ต้องได้มาปลูกให้ปลูกวิ่งจีนนะครับ นะครับต้นข้าวงามครับอายุเกินเดือนนะครับ นะครับมาพอแปลงนี้ครับตะกี้ย้อนย้อนแสงนะครับนี่ครับแปลงนี้ก็งามๆเลยครับ โอ้ครับถ้าอายุได้หนึ่งเดือนนี่ครับ แตกก่อแตกใบงามแน่นอนครับนี่ครับอายุได้เกินเดือนนะครับ แตกก่อเป็นจีแล้วครับใบกองทะน่องทะแน่งแล้วนะครับนี่ครับพ่อแม่น้องพอครับ ข้าวกอขอหกแบบต้นสูง อายุได้ครึ่งเดือนแล้วนะครับ ที่มาปักดำให้ลูกก้า ลูกก้านำเมล็ดข้าวให้ผมผมเพาะให้มาปักดำให้ครับจะลดดำนาปักดำนะครับจะลดดำนาปลูกนะครับที่ผมได้ทำคลิปฝากพ่อแม่พี่น้อง ลงไปนะครับวันนี้มาดูผลงานครับ ผ่านมาทางนี้ก็ฝาก ผลงานให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมได้ดูกันนะครับ กาเข้างามๆที่นะครับต้นข้าวงามๆเจอีนะครับ ก้าเข้าผมก็จะมีอายุสิบห้าวันนะครับที่นำมาปลูกให้ลูกก้านะครับ นำมาปลูกให้ ลูกก้าที่ก็จะ มีความแตกก่อไว้ครับแตกก่อไว้แล้วก็ ติดง่ายครับเพราะว่าเป็นก้านุ่มครับ หากขาวๆงามๆนะครับที่ผมได้ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้พอกันนะครับ ก้าพันข้าวก่อนที่จะนำมาปลูกให้ลูกก้านะครับ ว่าก้าพันข้าวเป็นจะได้หากหามกอ แล้ว ต้นกล้าไปจะได้พอครับมีความเขียวมีความสมบูรณ์ก็นะครับ หากนี่บ่จ้ำบ่ดำนะครับเดี๋ยวผมมาปลูกให้ลูกก้านะครับจะขาวสมบูรณ์สารกันเต็มถาดเลยนะครับ นี่ครับงามๆเลยนะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ดีป้าพ่อแม่พี่น้องมาดู ข้าวของลูกก้าที่ผมปลูกให้มีอายุ ได้ยี่สิบวันเป็นข้าวกอขอหกแบบต้นสูง หันแล้วชื่นใจครับผมก็ชื่นใจตัว ลูก้าตัวนะครับเจ้าของนาตัวนะครับผมเป็นคนปลูกเป็นคนพ่อดำก็ ยินดีตัวนะครับจะได้ก็สาระดีๆแบบนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้คนที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ที่ตามคลิปสาระดีๆในช่องของผมต่อไปนะครับประกาศคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ